วิถีแห่งศิลปะการต่อสู้
เสียงคำรามของเจ้าป่า
พร้อมหรือยังรับไปซะฉันจะซัดให้ร่วง
ของอัศวินเหลือด้วยนะ เสียงคำรามของเจ้าป่า
ข้าจะนำทางไปสุสานให้เอง
ฮะ
ยมทูตเอ๋ยลงมาจุติ
อย่ามาเร่งสิเดี๋ยวก็ระเบิดหรอก
อาฆาต
จงเป็นขุยผงหายไปกับอากาศซะ
ย่า
บทขยี้ให้แหลกเป็นชิ้น
มัด ลวงไส้
ลูกไปซะ
อย่า จ้ะ จ้ะ ดอกไม้ไฟระเบิด
เฮ้ย
เอาลุยเลยไหมกระซวกเข้าไปทะลวงให้ยับ
ยะ
จงดูให้เต็มตาความน่ากลัวของมัจจุราช
ยะ
อาฆาต
ฉันจะเลาะเนื้อแกออกจากกระดูกให้ดู
เฮ้ย มันแข็งแกร่งกว่าเดิมนะขอบอก
พร้อมหรือยังรับไปซะฉันจะซัดให้ร่วง
ยมทูตเอ๋ยลงมาจุติ
เฮ้ย
เอามันไปกิน
อาฆาต
แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น
ยะ
บทขยี้แหลกเป็นชิ้น ลูกไปซะ
จงเป็นผุยผงหายไปกับอากาศซะ
เฮ้ย
เอาลุยเลยไหมกระซวกเข้าไปทะลวงให้ยับ
จงดูให้เต็มตาความน่ากลัวของมัจจุราช